ลูกตั๋วเก่าลงขอนกระด้าง เสร็จแล้วยังเข้าบ้าน ปิ๊กมาหาอาตมาตี้วัด ต๋าแดงปิ๊งลิง ตุ๊ แม่ขอเปิ้งบุญผ้าเหลืองตุ๊ได้ว่า ก็ได้นะกะแม่ ปะเลอะปะเต๋ออย่างในตู้หั้น ใจ้นะตุ๊เหย ลูกอี่แม่ต๋ายรถจนเนี่ย แล้วแม่ก็มีลูกคนเดียว โอ้ยอะตุ๊ คนเดียวอะ หวังจะได้เปิ้งบ่าเปิ้งอิง ได้เปิ้ง แม่ไปเอาไอ้น้องไปลงขอนกระด้างมา แล้วมันว่าใดพ่องอ่ะ มันว่ามันบ่ใค่ได้หยังสักอย่างอะตุ๊เอ๋ย แล้วมันจะเอาหยัง มันว่ามันใค่ป๊นว่ะ ก็มันเป๋นใด มันมีไหนตี้ไหนอย่างใดลองอู้ลอ มันว่ามันบ่ได้ไปไหนว่ะ มันอยู่ตี้ตี้มันต๋ายหั้นนะ เดี๋ยวเนี่ย เจ้าตี้ก๋ำแขนมันไว้ มันบ่ได้ไป ขนาดศพตั๋วเก่ามันยังบ่ได้มาตุ๊เอ๋ย แล้วกึ๊ดผ่อเอาหัวอกคนเป๋นป้อเป๋นแม่ อู้เปิ้นฟัง เปิ้นบ่ฟังตุ๊เอ๋ย นึกว่าไห้แต๊ลูกน่ะ <laughs> อ่ะ แล้วอี่แม่จะหื้อเฮาจ้วยอย่างใด มันว่าวิญญาณมันบ่ได้ไปไหน มันบอกว่าถ้ามันจะป๊นได้นี่นะ คือหื้อเอาขันข้าวไปตานจูตี้ตี้มันต๋าย เออ ต๋อนนั้นนะจบได้ก้า ขอนิมนต์ตุ๊ไปได้ว่า ไปก็ไปได้นะเนาะ ตี้ไหนฮะน่ะ คิวสไตล์นี่ หา เนี่ยกะ คนบ้านนั้นก็ไปต๋ายไก๋ ไก๋ใบ้ไก๋บอด มันนับผ่อกิโล โห มันตี 5 นี่ไปยังบ่เถิงเตื้อเนอะ เอา จ้างมัน คนต๋ายต๋ายไปแล้ว จะไปอยู่ตี้ไหน ไปอยู่จ๊อกใดแจ่งใด อาตมาบ่ฮู้ แต่คนเป๋นนี่ เปิ้นส่งข้าวส่งน้ำหื้อเฮากิ๋น ยังมีโอกาสทำบุญมาพัฒนาวัดวาอาราม เอาคนเป๋นไว้ก่อน เอาแม่ได้กลับไปก็ไป ตี 4 เกิ่งเอารถมาฮับ อย่าไปเถิงปื้น 6 โมงพอดี 6 โมงพอดี เปื้อเถิงปุ๊บจอดรถ กำขันข้าวไปตังหยังตังหยัง โอ้ แม่เอาไปไหน เอาไปตี้มันต๋ายว่ะ มันต๋ายตะใดหั้น ก๋างถนนเนี่ยตุ๊ อีว่า โอ้ พอเนี้ยตู้หอยรถมันยังมีหนี้อยู่อ่ะ กลางเลนเหลืองกว่าว่าอีแม่เขาตานนอกนิ่มได้กา ถ้าตานนอกเนี่ยยังเฮาเนี่ยมันยังมันว่าน่ะเกิดมันบอกปองว่าหน้าตู้จะได้ปิ๊กมาเขาก็ขวดได้ปิ๊กไปอ่ะ อันไปก็ไปเอ้าปันก็ปัน ขันเข้าวางกลางเลนเหลืองเลยอ่ะ มันลิงอีโลแม่ป้อมันก็อยู่ตั้งลุ่ม แล้วมันบิดหน้ามาหาเจียงไฮ้อีกแล้วเขาบิดหน้าไปแม่อาเขาอยู่ตังโบนโลกมันลิงอ่ะ กำลังปั่นปอนได้สักกามยะทาเหลียวพอทั้งหลังรถพ่วงมา รถพ่วงหลวงอ่ะเปิ้นรถขนเข้าเปลือกเนี่ยเจียงไฮ้เอาไปส่งไม่ห้างอ่ะ ขล่มต้มขล่มต้ม เลยมันจางยาใด ซ้ำปอนอ่ะ ยังแฮมอ ซ้ำปอนะอย่าได้จำเตอใส่บัญจังเขาจะมันจะหนีเผาอ่ะ เอวังวนจะมาดันแต่เจ้าน้ำมันดันจะขนาดจะละบานั้นได้ได้หมด เขาต้องปลอดภัยไว้ก่อน เกินเขากำลังปั่นปอนไปโลดมันหนีบตุ๊บไปหน่อย บานนั้นไปเกิด ละละเขาอยู่ฮะ แล้วพยายามมาต้านขันเข้าตัว เนี่ยพี่น้องตั้งหลายเขาเกิดมาเป็นเจ้าพุทธทำบุญทำบุญให้เป็นหันเปิ้นนับตาลก็อย่าไปนับตาลเหมือนเปิ้นหันจ้างขี้จะไปขี้อย่างจ้างกินเหมือนเปิ้นจะไปกินเหมือนเปิ้นยะเหมือนเปิ้นจะไปยะเหมือนเปิ้นกำเมืองเขาสอนไว้ เฮามีน้อยเฮาก็ทำบุญเต้าที่ตามกระเป๋าเฮาพอจะได้จะทำได้เฮาต้องไปเคาะขอดไปกินไปตานอย่างล่ำเหลือแต่ให้มันทำทีละเล็กทีละหน่อย ทำบุญแล้วมันต้องได้บุญ ทำบุญแล้วมันได้บุญมันหมีแต่มันจะได้บุญนักหรือจะได้บุญน้อยเท่านั้น มันมีตัวนะได้บุญนักหรือได้บุญน้อยเนี่ยมันเป็นจะได การทำบุญหนึ่งใจมาเป็นอันดับแรก ยิ่งเขาไปโดนบังคับนะสมุโอฬารมาเทศนะศรัทธาต้องหอมคนร้อยเนอะหอมได้ก็หอมได้ร้อยแต่เจตนามันมีอ่ะ เจตนาเปิดไข่หอมสัก40 50อ่ะแล้วไปบังคับสมมุตินะสมมุตินะ อันนี้สมมุติ มันกำลังใจมันก็มีละใจมันก็ม่วนละ นี่ อันนี้มาเป็นอันดับแรกสองของตาลนั้นจะต้องเป็นของตาลที่มันบริสุทธิ์ เฮาไปจกไปลักไปจี้ไปปล้นไปขู่ไปเค้นเอาของไผมา ฮิโดยบ่า หาด้วยแฮง หาด้วยแรงของตั๋วเก่า อันนี้อย่างแรก สาม ของตานนั้นจะต้องเปื้อนมลทิน เฮาบ่ไปข้าม เฮาบ่ไปย่ำ ก้าในคนตี้นับถือศาสนาพุทธทุกภาคนะ มีภาคเหนือเฮาเนี่ยโยม ตี้เปิ้นสุมาครัวตาน ตี้อื่นมี ภาคกลางไม่มี อีสานนี่บ่มี มี ใต้ก็บ่มี มีภาคเหนือเฮาเนี่ย ถ้าเปิ้นจะตานเนี่ย ป้ออาจ๋ารย์เปิ้นจะสุมาครัวตานละ อะหัง วันทามิ สัพพะวัตถุตานัง สัพพัง โทสัง ขะมะถะ เม ภันเต สาธุ โอกาสะ ข้าแด่สัพพะยังเครื่องควรตาน สหบริวารหลายหลาก เปิ้นตึงจะฮ่ำสุมาครัวตาน นี่อย่างป้ออาจ๋ารย์เฮานี่ชัดแจ๋วนี่ เสียงแจ๋วอยู่ ถ้าไปจับใส่ปู่จ๋ารย์บางตี้เฮาอย่ามาใค่ไห้ อายุ 80 80 ป๋าย ต๋าก็บ่ดีเหีย ผ่อนาฬิกาก็ไปปู้นละ 11 โมงไปหมับ มาหมับ เข้าเพลก็จะบ่ได้ฉันนะ ก็อยู่บ้านวันค่ำ วันค่ำก็ย่ำเอากำสุมาครัวตาน มันจะมีเหียกี่กำ ย่ำเอามาว่าคนเดียว หั้นอยู่ก๋างโต้งใส่เบ๊ะเบ๊ะหั้นไง ย่ำเอามาฝึก ถ้าเวลามีศพ เอาหนังสือมากางละ แล้วผ่อหน้าตุ๊เจ้าไง เฮาอย่ามาใค่ถอนยอด มันผ่อหน้าตุ๊เจ้าลง มันว่าอย่างหมู่นะ โหนโต เตวะสังฆาโย ดูราหมู่เตวดาตังหลาย ทิพย์เตพน้อมนิ้วเนตรโมทนา ลวดเป็นสักขีพยานกับผู้ข้าตังหลาย เบ๊ะ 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 ว่าเจ้าภาพ ว่าจื้อเจ้าภาพก็ถูก ว่ากำเบ๊ะ เบ๊ะ นี่ ใจ ไปเจิญเตวดา ถ้าเฮาเป๋นเตวดา เฮาไปลูก หมูมันเจิญใผอะ เตวดามีเป๋นหมื่นเป๋นแสนเป๋นล้านองค์ปู้นโล รุกขเตวดา อากาสะ สกามาวาจาระ อัญเจิญมา ตังโสรสะแผ่นดินก็อัญมุ ว่าไปสะปะสะเปดลอ ว่ามันเบ๊ะเบ๊ะ ใจเก่ง นาฬิกาไปหมับมาหมับ ถ้าพัดลม ถ้าพัดลมปัดอัน กำลังเปิดอ่านนี่นะ ถ้าพัดลมปัดนะ เซาะหาละ มีไหนมอง โอ้ ดังขวับขวับเคบเคบ ก็ยังบอกว่าติ๊กติ๊ก อยู่บ้านหั้นน่ะ ตัวของกิ๋นตั๋วลู่นั่น แต่ลุงเจตุ๊เจ้าจะไปจังเฮาเน่อ เมื่อคืนง่อมๆ ก็เอามาว่าหั้นกะ สุนันตุ ภนโต เตวา สังฆโย ดูราหมู่เตวดาตังหลาย มันตึงว่า 10 เตื้อ 20 เตื้อ เดี๋ยวมันก็ตึงจ๋ำได้คนเดียวมันน่ะ ของกิ๋นเฮาลูกโยม วัดนี่นะ คณะกรรมการบ่มีเงินเดือนนะ คณะกรรมการไม่มีเงินเดือน แก่วัดนี่ตุ๊กข์มันจะต๋าย มีเงินเดือน ปู่จ๋ารย์นี่กิ๋นเงินวันก่อนนั้นน่ะ ศพ 4 คืนน่ะ เอาเหียกู้คืนนี่ ปู่จ๋ารย์บ้านเฮาบ่มีอย่างอี้นะ มีตังแม่อายปุ้น <laughs> เนี่ย ต้านตังหลาย บ้านเฮามี มีตี้อื่นปุ้น บ้านเฮาเปิ้นชัดถ้อยชัดกำ เนี่ย เฮาของกิ๋นเฮาแต๊ๆ เฮาบ่ฮักษาของกิ๋นตั๋วเก่า คนอื่น ตุ๊หลวงนี่นะ โยมตังหลาย บ่ใจ้ตุ๊เจ้าแป๋งกำเข้าใส่นะ ตุ๊หลวงนะ อย่างสมมุติว่าบ้านนี้มีศพนี่เนาะ <laughs> สุมานะ สุมาเต๊อะ สมมุติอาตมาเป๋นตุ๊หลวงเนี่ย บ้านอาตมามีศพเนี่ย อาตมาบ่ไปกู้คืนนะ อาจจะไปคืนสุดท้าย หมู่นั้นหื้อเณรไป ปู่จ๋ารย์ไปกู้คืน หนำซ้ำปอวันเสียศพ ปู่จ๋ารย์ อันตุ๊เจ้านี่เนาะ ปู่จ๋ารย์ก็ไงอี้เต้าตุ๊เจ้าอ่ะ <laughs> ปู่จ๋ารย์ปัน ตุ๊เจ้าปัน แม่นเนาะ อันนี้เฮาบ่ว่าตี้ไหน แต่บางตี้มันก็แก่ล้ำไปเฮ้ย เฮาบ่ว่าตี้ไหนนะ โอ้ ธัมโมสังโฆ ตุ๊เจ้านี่ก๊านปู่จ๋ารย์เน่อในบ้านนี่นะ จะบอกเฮ้อ ขึ้นต๊าวตังสี่เปิ้นจะเอาตุ๊เจ้าลูก ฮ้องขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาว ใผเอาตุ๊เจ้าพ่อง บ่เอาแล้ว เสร็จวิหนานหมด <laughs> นี่แหละป้อแม่ตังหลาย เพราะนั้นต้องฮักษาของใผของมัน นัตถิเปมังสมาอัตตา ป้อหนานเฮาอู้อี้ ป้อหนานจะไปโขดเฮาแต๊เนี่ย เอาเป๋นธรรมะเต๊อะ เอาไว้เป๋นธรรมะเต๊อะ ลองตุ๊เจ้าสวดบ่ดี ปากบ่ป๊นปากป๊นคอ เดือดหื้อตุ๊เจ้านะ ว่าอย่างหู้หงำงำหงำงำงำ มันเดือดหื้อตุ๊เจ้า นะ บางเตื้อป้อหลวงบ้านเปิ้นประกาศ คนเฮานี่มันเหมือนกั๋นหรอ เตื้อป้อหลวงบ้านประกาศครับ สำหรับเสียงที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาบ้านของเฮาได้ยินอยู่ในขณะนี้เป็นเสียงจากหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้าน วันพรุ่งนี้ใผมีขอบกเอาขอบกไปตวย ใผมีเสียมเอาเสียมไปตวย ใผมีมีดเอามีดไปตวย เฮาจะได้มีการพัฒนาบ้าน อยู่บ้านจมละ อันป้อหลวงบ้านเฮานี่นะ มันอู้หม่ำอุ้มอ้ำ อู้บ่ป้นปากป้นคอ แต่งบ่ได้ยิน รถก็เหมือนกั๋น บื้อๆ บ้าๆ หยัง ปุ้น ถ้าเปิ้นประกาศครับ ขอใจ๊เสียงนี้ประกาศเตือนหื้อผู้สูงอายุบ้านเฮาเน่อ ใผตี้ได้ลงทะเบียนเบี้ยยังชีพไว้ เวลาประมาณ 9 โมงวันพรุ่งนี้ ตางเทศบาลเปิ้นจะได้มาจ่ายเบี้ยยังชีพ 9 โมงนะครับเน่อ ไปลืม 6 โมงไปนั่งท่าก๊อกงอก นะ บางรายมันก็หันแก่ตั๋วล้ำไป เพราะนั้นอย่าเป็นคนที่ชอบเห็นแก่ตัว หื้อเป๋นคนตี้ฮู้สึกถึงตั๋วเก่า รู้ลึกถึงตั๋วเก่าว่า เฮาควรจะเป๋นอย่างใด พัฒนาด้านร่างกายแล้วพัฒนาด้านจิตใจ๋ เฮาเกิดมาเป๋นคนน่ะ ป้อแม่ตังหลาย หนึ่ง มันเลือกเกิดไม่ได้ สอง เลือกต๋าย เลือกต๋ายก็เลือกบ่ได้ เลือกเกิดเลือกบ่ได้ ข้าตึงเกิดเน่อ เป๋นลูกคนตุ๊กข์คนยากลำบากลำบน ขอหื้อข้าไปเกิดเป๋นลูกเจ้าลูกนายเจ้าฟ้ามหาเศรษฐี มียศมีฐานันดร มีเงินมีทอง เป๋นมหาเศรษฐี เลือกบ่ได้ ถ้าเฮาเลือกเกิดได้ เฮาก็มามือกำไม้ไฟส่องหน้าขาเป๋นเน็ตอย่างเอี้ย เอ้า เลือกเกิดไม่ได้ คนเฮาเกิดมาอาศัยบุญน่ะ ถ้าบ่มีบุญ ตั๋วแรกนี่บ่มีบุญเนี่ย เฮาอาจจะได้ไปเกิดเป๋นหมูหมากาไก่สิงสารสัตว์ หรือบางคนได้มีบุญนิ้วเดียว เกิดมาแล้วย่ำตันย่าง ย่ำตันอู้ ได้ออกมาสักแอะสัก บ่ได้อู้สักแอะ ต๋ายขำในต๊องในไส้คนเป๋นแม่ก็มี บางคนออกมาแล้วได้ 2 วัน 3 วัน ยังบ่ฮู้จักแม่เป๋นคนใด ป้อเป๋นคนใด ต๋ายละแม่ละป้อไว้ก็มี นี่เพราะเฮาได้เกิดมานี่ เพราะอาศัยบุญเป๋นอันดับแรก และตี้